สิบเอ็ดสิบเอ็ดแต่ดึงมันสวยครับแต่หน้าประตูหมายเลขสิบยิงอยู่นี่ครับโอ้โหข้ามคานไปนิดนึง แม่
การพูดเล่นดีเลย
มันดูรุ่นไม่เกินบอล
เฮ้ย
ต่อบอลไม่ขึ้นหมายเลขสิบเก้าของวังว่า
มันไม่ไม่ขาดเตะไม่ขาดนะ
แม่คลุกคลิกคลุกคลิกอยู่แดนของวังว่าวังว่าได้บอลและไปไม่ได้ครับการสูตรเล่นมาได้และเป็นหมายสิบลากบอลขึ้นไปลากบอลและต่อมาลูกนี้ตัว
ยกแล้ว ยกแล้ว โอ้โห โอ้โห
อืมช้าไปก่อนละลูกว่าออกไปครับเล่นได้ทุ่ม สูตรครับ ไปแล้วหมายเลขสิบสามไปนะครับตอนนี้สิบสามเปิดยาวมาหน้าประตูลูกนี้เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ชนเสาชนเสาโอ้ลูกนี้
เอา
โอ้ลูกนี้ เกือบทำประตูตัวเองไปครับลูกนี้มองว่า ดี
เอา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 เนี่ยเอาลูกแล้ว
บอลลากบอลเปิดบอลขึ้นมา
เอา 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 ดู
โอ้โหล้มลงไปครับตรงนี้ เอาลูกออกไปครับ อ๋อเป็นผู้เล่นครับหวังว่า อ่าคุณไทยคุณจบครึ่งนะครับโรงเรียนบ้านหาหน้ากับปนเรศขอสอบทักษะด้วยนะครับ คู่นี้จบครึ่งแรกนะ คู่ที่สามสอบทักษะด้วยนะครับสอบทักษะด้วยหมายเลขสิบการเสิร์ฟเปิดยาวไปหน้าประตู เอาลูกนี้ เตะคนแรกครับลูกนี้เปิดยาวไปหน้าประตูเอาดักมาลูกนี้สิบเก้า
เอา
ยังได้บอลยังได้บอลครับหมายเลขสิบยิงลูกนี้ติดอีกทีนึง
เอา เอา
ยังได้บอลอยู่ครับยังได้บอลยังได้บอล
เอา
แต่ลากมา พยายามจะจ่อยนะการสูตร แล้วก็อืมเปิดไม่ได้
เอา เอา
ไปกันสุดแม่ดับบอลนี้มันถลับไปนิดนึงแต่ยังได้บอลอยู่กับหมายเลขสิบดึงบอลถอยกันนี้หมายเลขสิบลากบอลต่อบอลหมายเลขสิบหกลากบอลขึ้นไปกันสุดลากบอลลากบอลแล้วก็กระชากเปิดลูกนี้ยิงติดอีกทีเถอะนะเฮ้ยไม่ตรงประตูครับลูกนี้แม่ ต่อบอลให้หมายเลขแปดครับของกันสุด ไปแล้วครับทันไม่ทันทันไม่ทันลูกนี้ หมายเลขสิบสามครับดักบอลไม่ได้ของกันสูตร ย้อนกลับมาให้หมายเลขสิบเปิดยาวไปได้ประตู ปล่อยผู้รักษาประตูรับไว้ได้ดูนี้หมายเลขสอง เปิดโด่งลูกนี้ข้ามไม่ข้ามข้ามไม่ข้ามมงไว้ได้ครับกันสูตร แม่ตัวเล็กพยายามจะดักบอลหมายเลขสี่ยิงลูกนี้โอ้โหลูกนี้ ยิงไกลซะด้วยครับหมายเลขสิบ ราชตะยากลิ่นหอมครับลูกนี้หมายเลขสิบแม่ยิงไกลได้เกิน ครับตอนนี้ลากขึ้นไปยิงลูกนี้ โอ้สวยจริงๆลูกนี้ อุตสาประตูครับ เจ้าเนื้อก็จริงแต่รับไว้สวยครับลูกนี้เหินรับไว้ได้เปิดยังได้ไหมหวังว่า ให้หมายเลขสิบอีกครั้งหนึ่งเปิดยิงออกด้านหลังไปครับลูกนี้ แต่ตั้งแต่ขึ้นมาครับหมายเลขเก้า หมายเลขเก้าต่อบอลขึ้นไปใหม่ หมายเลขสิบเอ็ดครับสวยครับหมายเลขสิบหมายเลขสิบเปิดลูกนี้ โอ้โหไม่ถึง หมายเลขสิบครับคณะสุด ไปแล้วคณะสุดไปแล้วเปิดขึ้นมาอีกแล้วครับเดินคณะสุดไปแล้วหมายเลขสิบลากขึ้นไป ลากขึ้นไปลูกนี้ ต่อบอลไหม ตัดบอลออกมาได้ ต่อบอลใหม่เลขหมายเลขสิบครับคณะสูตร เปิดขึ้นมาไปแล้วหมายเลขสิบเจ็ดครับ อย่างไรบอลไม่ลูกนี้รับไปได้ อ่ะได้เล่นครับลูกนี้ มุมถงครับเปิดยาวไปแล้วประตูเฮ้ย นี่รับไปได้ลูกนี้ เปิดยาวขึ้นมาแล้วเป็นประตูโดนไม่โดนโอ้โหติดอีกครับกันสุดดักไว้หมดครับตอนนี้ให้หมายเลขสิบอีกครั้งหนึ่งหมายเลขสิบต่อบอลขึ้นไปหมายเลขหมายเลขสิบเจ็ดพลิกบอลลูกนี้แล้วก็ดึงบอลนิดนึงครึ่งบอลนิดนึงได้บอลไหมหมายเลขสิบ เปิดขึ้นไปสิบสามสิบสามยิงออกด้านหลังไปลูกนี้ ว่าคุยกับฟัง ครึ่งแรกครับ เชิญครับคู่สุดท้ายครับสอบทักษะครับมันนานเป็นสายห้าครับบ้านนาเรศครับสอบทักษะด้วยครับ